การจะหาผู้หญิงที่สวยกว่ามดนั้น ไม่ง่ายเลย เพราะอะไรน่ะเหรอคะ มดก็ไม่ทราบค่ะ ในแต่ละวัน มดต้องทำอะไรหลายๆอย่าง การจะเป็นมดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
คัด เฮ้ยมด พี่ว่ามันไม่ใช่วะ จะต้องให้เล่นอีกกี่เทคถึงจะดูเป็นธรรมชาติอะ
พี่ มดขอโทษจริงๆค่ะแต่ขนตาปลอมมดควบคุมไม่ได้จริงๆอะพี่
ไม่เว้ยมด พี่ว่ามดอ้างอย่างนี้ไม่ได้นะ และพี่ถามจริงๆเหอะ ติดขนตาปลอมใหญ่ขนาดนี้เนี่ยไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอเป็นพี่พี่อายนะเว้ย
แหล
ไม่ต้องถ่ายแล้ววันนี้พอแค่นี้เลิกกอง
ผี ฮ่าฮ่าไม่ใช่ผีฉันคือมาดามมดจากโลกอนาคต ถ้าเธอมาจากโลกอนาคตจริงอะนะ เธอก็ต้องรู้สิ ว่าตอนนี้ฉันหมดอนาคตแล้วก็นี่ไงฉันถึงต้องมาไม่อย่างนั้นฉันก็หมดอนาคตไปด้วยนะสิ เรื่องขน ตาของเธอจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป อะ ถ่ายเลยถ่ายเลย
Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say going out, dress up, you look so fine today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say going out, dress up, you look so fine today. Make my day shine. Make my day shine.
อะไรที่ทำให้เธอเปลี่ยนไปมากขนาดนี้นะ
เพราะมดใช้ ZA Perfect Action Mascara ทำให้ขนตาของมดหนาขึ้น ยาวสุด เรียงเส้นสวย
Hey, hey, going out.
มีสูตรกันน้ำ ด้วยนะคะ
Leave your boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today.
ลองใช้ดูนะคะ ZA
Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today.